สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็คือหนึ่งกำลังใจนะจ๊ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็คือหนึ่งกำลังใจด้วยพี่น้องขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อ ที่เข้ามา มาแล้วจ้า อาหารให้เด็กๆเนาะ สี่โมงห้าโมงเอา สี่โมงห้าโมงแล้วยัง แดดเปรี้ยงๆเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งโน่นน่ะ แดดเปรี้ยงๆเลย สี่โมงห้าโมงแล้วยังแดดเปรี้ยงๆอืม คนน่ะ หิวข้าวไร กินเข้าไป กินอิ่มแล้วก็ไปโน่น นี่จ้ะ <laughs> ที่ตาเหล ตาเหล ใบเงิน ตาเขาสีสวยนะแต่ตาเขาเหล กลับมาแล้วได้จ้ะเด้อไป ชัยภูมิ ไปชัยภูมิมากระทันหันเนาะ ไป คืนวันศุกร์ ไปค้างคืนที่โน่นคืนหนึ่ง แล้วกลับมาตอนเย็นเมื่อวานนี้ พากันคิดถึงแม่หรือเปล่าไม่รู้ ให้ลูกสาวมาดูให้ ก็ยังไงก็อย่าอย่าลืม ขอฝากทำหมันแมวด้วยด้วยจ้ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะ สิ้นเดือนเราก็จะเอาไปแล้วเนาะ ถ้าได้แค่ไหนก็แค่นั้นเนาะพ่อพ่อแม่แม่เนาะ แต่ใจเราก็อยากเอาไปทั้งสี่ตัวห้าตัวแล้วนะ ถ้ามันจบทีเดียว ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจ้ะเราก็จะเอาไปแค่สองตัว ตัวเมีย ยังไงก็ปลอดภัยไว้ก่อน เราเลี้ยงไม่ไหวแล้วจ้ะ <laughs> เออ ก็ยังไงก็ขอขอบพระคุณคุณแม่ด้วยจ้ะเด้อที่ ส่งอาหารเม็ดมาให้เนาะ ก็ขอให้ท่านอายุมั่นขวัญยืน อย่าให้มีโรคมีภัยเข้ามาก้ำกายได้แม่เด้อ ให้อายุ ยืนยาว อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆเนาะแม่เนาะ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วแม่เด้อสุขภาพแม่แข็งแรง เนาะ สุขภาพคุณแม่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเนาะรวยแล้วก็ขอให้รวยแล้วรวยอีกรวยขึ้นไปเรื่อยๆ อ่ะกินอิ่มแล้วก็พากันไปนะ อืม ส้มจุกอยู่ไหนอะ โน่นส้มจุกพร้อมกันลองเลยเนอะ ฟื้นไข้แล้วล่ะ ฟื้นไข้แล้วกินน้ำแล้ว โน่นนะ ฟื้นไข้แล้วก็ เหลือแต่บำรุงร่างกาย นะตะกี้กินอาหารได้เยอะเลยโน่น นั่นน่ะนี่ ส้มจุก ส้มจุกหายป่วยแล้วจ้า ส้มปุกหายป่วยแล้วครับผม พร้อมก็ลองเลย ป่วยอยู่ห้าวันนะมั้งห้าหกวัน อ่ะ พวกนี้ก็กินไม่อิ่มนะเนี่ยอ่ะ อ่ะทั้งกินทั้งเลียอ่ะ ทั้งกินทั้งรักกันเอา <laughs> อืม ฝากพ่อพ่อแม่แม่ในด้วยจ้ะเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ ฝากพ่อแม่ เรื่องการทำหมันแมวด้วยจ้ะพี่น้อง ขอฝากหน่อยได้จ้ะพ่อพ่อแม่แม่เด้อไม่อยากจะให้ลูกๆหลานๆมี เนี่ยแม่ฉีกให้ฉีกได้ไหมเนี่ย พากันเล็มอยู่นั่นน่ะ โอ้ฉีกไม่ได้เหนียวมาก อืม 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 มัน มันฉีกไม่ได้หรอกลูกมันเหนียว <laughs> พี่เขาซื้ออาหารมาให้ส้มจุก นู่นน่ะ นอนอยู่นู่นน่ะ ส้มจุกเขาป่วย ฝากพี่เขาดูอยู่สองวัน เสาร์อาทิตย์ เรียกให้พี่เขาซื้ออาหารเปียกมาให้ส้มจุก เนี่ย ยังไงก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยจ้ะเด้อ ที่คอยมีสนับสนุนคอยเข้ามากดไลค์กดแชร์นะจ๊ะเนาะ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ๊ะเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยจ้ะเด้อช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะ ยังไงก็ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะนี่ อืม อืม
ไปนั่งกินนั่งกินดิ นั่งกินนั่งกินนั่งกินเออนั่งเออนั่งกินดิ
อืม ตะกี้หิวพากันเรียก ขอบพระคุณแม่แม่ด้วยจ้ะ ขอบคุณแม่ด้วยจ้า <coughs> ฝากขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ที่ส่งอาหารเม็ดมาได้จ้ะเด้อ ให้คุณพ่อหายโรคหายป่วยไวๆด้วยจ้ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณมากๆแต่ยังไม่ถึงหรอกจ้ะ แต่คุณแม่ท่านโทรมาบอกเนาะท่าน ไลน์มาบอกเรา ยังไงก็ขอขอบคุณนะ ชอบจริงๆเลยเนี่ยเนี่ย อืม
ดีเซลอี ใช้ไม่ได้ดีเซล บริษัทเก่ามันเป็นบัตรของโซฮอล์
อืม ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะพ่อพ่อแม่แม่เด้อ
เราไปนั่งกินดีไปไปแล้ว
มื้อนี้บ่ทันลงคลิปจ้าคลิปจ้ะ จังใดก็ขอสิขอจบคลิปด้วยจ้ะเด้อ จังใดก็ขอกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยจ้ะเด้อให้กำลังใจได้ด้วยจ้ะ สำหรับการติดตามก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้อยู่ดีมีแห้งได้จ้ะเด้ออายุมั่นขวัญยืน ขอให้ร่ำขอให้รวยคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมดังปรารถนาได้จ้ะ สวัสดีจ้า